สไปเดอร์แมนไปไหน
ไหนคะ
สไปเดอร์แมนไปไหนคะ
ยิง
ไปดูอะไรคะ
ไป
ไปดูปลา ไปเลยไหม go go ไหม
ดู
ดู นี่เราพาน้องฝูนะคะ มาดูปลาที่สวนสาธารณะหาดใหญ่
蟹宝宝，蟹宝宝，幸福的宝宝。
น้องฝู เป็นยังไงบ้างคะลูก เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะ
จะดูอะไรอ่ะ
เอาไปดูอะไร <laughs> ปู่ถามว่าแล้วเรามาดูอะไรกัน <laughs> เจอปลาไหมลูก หนูเจอปลาไหมคะ เจอไหนคะ ไหนปลาเอ่ย ปลาอยู่ไหน อุ้ยมีปลาจริงๆด้วยค่ะ <laughs> จริงๆก็มีปลานั่นแหละ แต่ว่ามาม่าทำตื่นเต้นไป
ปิ้ว
อ้าว เอา ปูหนูทำอะไรลูก
ปิ้ว
หนูปิ้ว ปิ้วอะไรคะ ปิ้วอะไรเอ่ย
อย่างนี้
ปิ้วยิงปลาเหรอ ยิงปลาทำไมไหนบอกมาม่าก่อน ยิงปลาทำไม โอ้ปิ้ว
ปิ้ว
โอ้ปิ้ว ปิ้วปิ้ว โอ้โหท่ายิงปลา
นั่งเรือไหมไปนั่งเรือ
โหดจังเลยนะคะ
ถีบเรือไหมไปถีบเรือไหม
ไปถีบเรือกันไหม
เอาไหมแบบนู้นเอาไหม
เล่นหนังเล่นก่อน
เล่นหนามเล่น เด็กบอกว่าเด็กอยากจะไปเล่นหนามเล่นนะคะ
ไหนหรอเรา
สวนสาธารณะหาดใหญ่นะคะ วันนี้อากาศดีมาก เพราะว่าฝนไม่ตก แล้วก็อากาศก็จะเย็นสบาย
ไปไหนไปไหน
นะคะ ดูบรรยากาศก่อนเลย นี่ฟ้าครึ้มๆ นะคะ วันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะ ตกลงจะไปดูอะไรกันดีเรา
เล่นหนังเล่นก่อน
ฝูเล่นหนามเล่นก่อน
ไหนคะ
ป๊าป๊าจะพาเราไปไหนอะ
นั่งใช่เรือเป็ด
พายเรือเหรอคะ
ถีบเรือ
พี่ฝูไปพายเรือไหมคะ ถีบเรือไหม ไปไหมคะ
ไป
ไป มามากลัว <laughs> แต่ว่าต้องใส่อะไรนะ
ใส่ชูชีพ
ใส่ชูชีพ โอ้โห เก่งมาก ไหนชูชีพใส่ตรงไหน ใส่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปถามราคาเรือกันก่อนว่ากี่บาท
40 บาทชั่วโมงหนึ่ง
ตอนนี้ป๊าป๊าพาน้องฝูไปซื้อบัตรพายเรือนะคะ เรือเล่นเรือถีบ
เรือ40 บาทครับผม
40 บาท น้องฝูเล่นจริงเหรอลูก เด็กบอกว่าเด็กอยากเล่น จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ไปกันเล
หนังเรือซื้อบัตรตรงนี้นะครับ
ย
หนังเรือซื้อบัตรไหมหนังเรือไหมซื้อบัตรไหม
ไปกันเลย ปูปูพร้อมมากเลย พร้อมไหมคะ
ผม
พร้อมมาก
ได้
เย้ ดีใจไหม ไหนดีใจทำหน้ายังไง
เสื้อลูกก่อน
ใส่ชูชีพก่อน เดี๋ยวเอาปูปูใส่เสื้อชูชีพก่อน ทุกคนคะตอนนี้เราลงเรือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซิ่วฝูโอเคไหมลูก
ไม่แพ้
โอเค สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะให้เรียบร้อยนะคะ นี่ป๊าป๊าเป็นคนปั่นเรือ โอ้โห เราไม่ได้ plan กันไว้เลยนะเนี่ยว่าเราจะมาเล่นเรือถีบกันซิ่วฝูอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้หม่าม้าฟังหน่อย
ร้อน
ร้อน <laughs> แล้วสนุกไหมคะ สนุก โอเคค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ
แล้ว
นี่สวนสาธารณะหาดใหญ่ ข้างหน้าก็จะมีน้ำตกนะคะ มีน้ำตก แล้วก็จะมีเรือหลายลำเลยนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว น้องฝูสนุกไหมคะ สนุกชอบไหมลูก
พ่อ
ถ้าให้กลับบ้านตอนนี้กลับไหมคะ
กับ
ไม่กลับ <laughs> ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เรามาไกลมาก โอ้โหนู่นไงท่าเรือ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะลูก สบายไหมคะวันนี้
สบาย
เอาปล่อยให้อยู่กลางน้ำ
สบายฝนไม่ตกเนาะ ไม่เอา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 กลางน้ำป๊าป๊าเราปั่นไปเรื่อยๆเลย ปั่นไปข้างๆก็ได้ ปั่นไปข้างๆสระ
เอาไปทางนู้นลูก
ปั่นไปทางนู้น โอ้อากาศดีมากค่ะ วันนี้ทุกคน อ้าว ป๊าป๊า ป๊าป๊าตัดธงแล้วป๊าป๊าติดเครื่องยนต์
ฟ้าติดเครื่องยนต์
โอ้โหหนูตกใจไหมคะ ตกใจ หนูต้องบอกป๊าป๊าว่าอะไรอะ
จ้า
ตกใจค่ะ เฮ้ยหนูกลัวไหมคะ
หนูกลัว
เอาหนูกลัว ไม่ต้องกลัวนะ มามากอดอยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้แบบ สบายมาก โอ้โห
<laughs>
สบายมากคือป๊าป๊าปั่นคนเดียว <laughs> ใช่ไหมคะ หนูช่วยปั่นได้ไหมอ่ะ
จ้า
หนูยังปั่นไม่ได้เนาะ หนูยังตัวเล็กอยู่ เนี่ย เวลานั่งในเรือปั่นแบบนี้นะคะ
โอ้ดู
ก็จะต้องนั่งให้เรียบร้อย
ฝรั่งฝรั่ง
เราจะต้อง
ฝรั่งฝรั่ง
นั่งให้เรียบร้อยนะคะ พ่อแม่ก็จะต้องกอดน้องๆแน่นๆ
ชาวต่างชาติชาวต่างชาติ
ร้อน
โอ้ชาวต่างชาติ
หนูๆก็จะต้องนั่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ชื่อฝูชาวต่างชาติค่ะ
ไม่ซุกซน ไหนชาวต่างชาติ อ๋อ มีชาวต่างชาติมาพายเรือด้วย
ไหนอ่ะ
ว้า ว
ไหน
นู่นค่ะ ข้างหน้าค่ะลูก แดดเริ่มมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวพอหนูไปเขาหนูบอก hello
<laughs> ไหนหนูลองซ้อมพูดก่อนเลย
ลา
Hello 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 โอ้โห
hello my friend อะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ยไปแล้ว นกเป็ดน้อยไปแล้ว นกบินไปแล้วค่ะ โอ้ย บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
อายุ
สนุก เมื่อกี้คุณปู่เห็นตัวอะไรด้วย
ตัวเป็ด
นกเป็ดอะไร นกเป็ดน้ำ
เย่
นกเป็ดน้ำบินไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราช่วยป๊าป๊าถีบแล้วนะคะ เพราะป๊าป๊าเข็นขา <laughs> สงสารป๊าป๊า
ฮ่า
หัวเราะ
ฮ่า
น้องฟูหัวเราะ
โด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 
นู้น พี่เขาหน่อย Hello เร็ว
ฮัลโหล
ฮัล
ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหลฮัลโหล
Lady and gentlemen
ฮัลโหลใช่ไหม
ฮัลโหล
นู่นเห็นไหมเขาให้อาหารปลา
ที่เขาให้อาหารปลาเหรออ้อใช่
ไหนอ่ะ
ไหนอะอยู่ เรากำลังจะพายกลับแล้วนะคะ สวยงามมากบรรยากาศ โอ้ย อะไรนะคะ
ไอติม
จะซื้อไอติมเดี๋ยวให้ถึงฝั่งก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินไอติมกันนะคะ วันนี้สนุกไหมคะลูก
ไอติม
สนุก แล้วเดี๋ยวกลับไปทำอะไรที่บ้านต่อ ไปเล่นอะไรดี
ไปเล่นสายน้ำ
ไปเล่นสระน้ำ
น้ำไม่ยาย
สระน้ำบ้านยายนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะปั่นกลับแล้ว อากาศดีมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่ ฝนไม่ตก แดดไม่ร้อน อากาศเย็นๆ <laughs> แต่ว่าคุยกับใครเนี่ย
ว่า
อะไรนะ
เด็ก
เป็ดไหนลูกเป็ดอ่ะ
ปลา
อ๋อ เรือเป็ด เรือปลาค่ะลูก เรือลูกปลา แล้วที่เรานั่งอยู่นี่คือตัวอะไรรู้ไหม
เต่า
ลูกเต่าเหรอ โอ้โห
ปลาเหมือนกัน
ลูกจับ
เราก็เป็นปลา
ลูก
ปลาสีเขียว ทำไมคะ
โดเท่เลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
สวยโดเท่
เหมือนจระเข้ <laughs> เออก็เหมือนปลา เราเนี่ยสีเขียวเนี่ยเหมือนจระเข้มากกว่า เหมือนอะไรนะ
โอเค วันบ้านน้ำ
เหมือนจระเข้ว่ายน้ำ ใกล้จะถึงฝั่งหรือยัง
ไม่ ห่างแล้ว
ใกล้ถึงฝั่งแล้ว หนูเหนื่อยไหมคะลูก
เลื่อนค่ะ
หนูเหนื่อยตรงไหนคะ หนูแค่นั่งเฉยๆ เหนื่อยตรงไหนคะ
โอ้ยไกล
ไกลๆ เหนื่อยตรงไกลๆ
นี่คืออะไรตรง
ตรงนู้นก็เป็นปลาเหมือนกันค่ะ เป็นปลาคนละสีกัน
นี้ ทำ ได้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ปลาค่ะ
ความจริงมันเข้าฝั่งนู้นได้นะใช่ไหม
ไปอะไรอ่ะ
ไปอ้อมไปได้เหรอ ไม่รู้อะ
เออแต่ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไปเหมือนกัน
เพราะเราไม่รู้ไง
ใช่ใช่
เอาอ่ะ
ทำไมคะลูก
อยากไปตรงนู้นน่ะ
ไปทำอะไรตรงนู้น น้องฝูนะให้เรียบร้อย
ไปชา ทำออก
ทำอะไรคะ ทำอะไร
ไปจับปลา
ไปจับอะไรคะ จะไปไหน
มาไปไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าไปไม่ได้ อ่ะหนูนั่งให้เรียบร้อยก่อนเร็ว เดี๋ยวป๊าป๊าจะเลี้ยวหัวกลับแล้ว โอเคใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อย
น้องบุญ
อ่ะ
ก่อน
น้อง
นั่งลงไป
เรื่อยๆ
บุญนั่งตรงนี้กว่า
นั่งตรงนี้ดีกว่า โอเคค่ะ
ต้องก็บวมนี่รีบกลับไปไหน
เอ้าทำไมลูก
เอาไปทางขวาอันนี้
<laughs> ป้าไปทางขวานี้เหรอ ไปได้เหรอคะ ลมเย็นมากลูกมาชอบจังเลย น้องฝูชอบไหม
เอาไปไหนเนี่ย
ไปไหนคะ
เอาไปตรงนู้นเลยก่อน
ไปตรงนู้นไกลๆน้องฝูอยากจะไปตรงนู้นค่ะ ข้างหลังนู่นที่สีเขียวๆเข้มๆ
ป้านอนสักงีบ
ป้าบอกป้าขอนอนก่อนได้ไหม
ใช่
ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้
ป้าว่างนอนที่ส่งขาว่าใจ
<laughs> ให้ป้าไปนอนตรงขาบ้านยาย
อ่า
เราก็กลับเข้าฝั่งกันแล้วนะคะ ปู่บอกว่าปู่อยากจะไปเล่นของเล่นแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยจ้า
ตรงนู้นไป
ถึงเรียบร้อยค่ะ ปรากฏว่าเด็ก
บ้า
เด็กอยากขึ้นมากินไอติมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะกลับบ้านใช่ไหมคะ อยากทำอะไร
จริง
<laughs> ยอมรับแล้วว่าอยากกินไอติม แต่ปูปูกินไอติมไปแล้วทำอะไรไปด้วย ดูอะไรลูก
จุบา
ดูปลาด้วย โอ้โห โรแมนติกมากนะคะ <laughs> นู้นไงปลา คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ แดดก็เริ่มออก โอ้ สวนสาธารณะหาดใหญ่จ้า เป็นยังไงบ้างคะไอติมกินรสอะไรลูก รสอะไรลูก
ตัวนี้
อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ รีวิวไอติมหน่อยเร็วมันเป็นยังไง
กินอะไรคะนี้
ไอติมรูปอะไรคะ
ไอกินลูกบีชา
รูปผีเสื้อแล้วมันเป็นรสชาติยังไงคะ
เดี่ยว
เปรี้ยว <laughs> อร่อยไหมคะ เปรี้ยวแล้วก็อร่อยด้วยโอ้โห
ตกนะถือดี
ระวังตกลูกกินดีๆค่ะ อ้ำดีๆเลยเร็วๆเดี๋ยวให้ละลายนะ ละลายอดกินนะคะ
ครับ
กินเลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห หล่นแน่นอนเลย ให้ป๊าป๊าหนึ่งอันได้ไหม
มาป้าถือให้อันหนึ่ง
ให้ป๊าป๊าหนึ่งอัน เก่งมาก แล้วหนูก็กินเลยค่ะ อันนี้ให้หม่าม้าทิ้ง โอเค เดี๋ยวม้าทิ้งให้ เอากินเลย โอ้โห โอ้โห มันเป็นยังไง
อร่อย
อะไร กินเลยค่ะ กินเร็วๆเลยนะ โอ้โห โอ้โห ฟินมาก ฟินไม่ไหว ที่วันนี้ของน้องปู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องปู่ bye bye สวนสาธารณะก่อนเร็วลูก bye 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 ทางนี้ด้วยค่ะ
ทางนี้ทางนี้
bye bye ทางนี้ด้วยค่ะ bye bye
ที่กล้องนี้บายบายที่กล้องนี่ ค่ะ
bye bye ที่กล้องก่อนเร็ว bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ
พูดด้วย
จ้า จุ๊บ
蟹宝宝，蟹宝宝，幸福的宝宝。